สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวออนก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะคะ ขอพรจากองค์ปู่ศรีสุทโธนะคะ แล้วก็ปี่เซียะแม่น้ำหนึ่งนะคะ แล้วก็ องค์ปู่ ศรีสุทโธรุ่นรัดเงินรัดทองนะคะ รุ่นห่วงทรัพย์นะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ สาวออนก็มีคำเตือน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมเนาะ สาวออนก็มาสรุปผลเลขธูปที่ปู่ให้ในงวดที่แล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะปู่ก็ให้ศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ พี่น้องเสียดายผิดแต้มเดียวเนาะ ผลออก หนึ่งหกนะคะ ในเลขชุดสี่ตัวเลขบนเนาะหนึ่งหกปู่ให้น้อง ปู่ให้หนึ่งห้าเนาะเสียดายพี่น้องผิดแต้มเดียวนะคะ เดี๋ยวสำหรับงวดนี้เรามาตามต่อนะคะ มาขอพรจากองค์ปู่ศรีสุทโธเนาะ ก่อนจะไป ดูแนวทางนะคะ เราก็มาท่องคาถา บูชา ขอ ทรัพย์พญานาคราชนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเอ่อพร้อมๆกันกับสาวออนนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายะวาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ
ทรงเมตตาชาวประชารำพ้นทั่วทุกคนพ้น
ตติยัมปิ กายะ วาจะ จิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ
ไปไรความ
วิสุทธิ
ทรงเมตตาชาวประชารำพ้นทั่วทุกคนพ้น
เทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ
ไปไรความ
ขันธปริตตัง
ทั้งรวมจิตศีลธรรมนำใจ
สาธุ วันนี้สาวออน
เฮา
แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซีทุกท่าน
ถือขัด เก่า
มาขอพร
หลักธรรมน้อมนำใจ
องค์ปู่ศรีสุทโธ แล้วก็ปี่เซียะแม่น้ำหนึ่ง
ทั้งรวมจิต
รุ่นมหาเศรษฐี
ศีลธรรมนำใจ เฮา
แล้วก็องค์ปู่รัดเงินรัดทอง
ถือขัด เก่าหลัก คำน้อมนำใจ
ขอให้เลขธูปที่ปู่ประทานให้ในวันนี้
นาคราชราชาผู้เรืองเด
ให้ออกผลหวยลาวพัฒนา
ช องค์พระเทศเชษสยามได้อาศัย
ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นาคราชราชาผู้เรือง
ขอให้มาตรงๆ ขอให้ออกสามตัวตรงๆด้วยเถิดปู่สาธุ
องค์พระเทศเชษสยามได้อาศัย ขอแซ่ซองสรรเสริญก้องแดนไกล
สำหรับ คาถาสาวโอนก็ได้ท่องบูชาองค์ปู่แล้วนะคะ
ทั่วแดนไทยน้อมกายสะดุ
ขอ เอ่อ โชคขอลาภกับองค์ปู่นะคะ
ขอแซ่ซอง
ถ้าพี่ๆเอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ
ทั่วแดนไทยน้อมกายสะด
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ
ุ
เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะ ฝากช่องด้วยเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะ เลขก็สวยนะคะพี่น้อง เลขที่องค์ปู่ให้นะคะ เลขสวยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวแรกเนาะ เดี๋ยวเรารอชมตัวที่สอง ตัวที่สามไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชม ขอให้ มีโชคมีลาภในแนวทางที่ปู่ให้ในวันนี้นะคะ ขอให้ หวยลาวพัฒนาออกตรงๆในเลขธูปที่ปู่ให้ในวันนี้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
บัดนี้ขอกล่าวเป็นเรื่องราวยิ่งใหญ่ ขอน้อมดวงใจ บูชาไทยนาคาพญานาคแสนดำสิริจันทลา นาคราชราชา ลูกบูชากล่อมใจ มีขันดอกไม้ยกขึ้นใส่เกศาอีกทั้งพุ่มมาลาระเบียบสีกุลีนอมพญาดำแสนให้มาเกลือมาก่อมาปกมา ห่อให้ลูกน้อ ยังยืน ทั้งทั่วแผ่นพื้นกล่าวถึงกล่าวขานพญานาคแต่นานสถิตยังโลกา มาหักษาธรรมน้อมนำสัจจาตั้งในพระสัมมา สารนังคัจฉา มิ โอ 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 โอวรกายสีนิน ดำพินพองพันเสียนสีทองลาวันอัศจรรย์ทองพา ตั้งในตระกูลกันหาโคตมาสิริจันทลานักขราชบารมี ยังอยู่ในธรรมน้อมนำหัตสดีจังได้ไขผ้าที เราเป็นสีมงคล ขอท่านดล มงคลชัยแสนพญานาคทั่วแดนปัดเป่าป้องภัย ลูกขอน้อมจิต และทั้งน้อมใจ อัญชุลีวอนไหว พญานาคดังแสน จันทราราชา โอ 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 โอ
สายพิรุณโปยหลังฉลมลา องค์นาคานำพาให้หยาดฝน สายพิรุณโปยหลังฉลมลา องค์นาคานำพาให้หยาดฝน เพื่อนพิภพใดสุขทุกแดนดน ปื้มกมล สุดโทวง องค์ราชันสวมชีพลงบังคมบาทอา ภิวาทแด่องค์ไอสวรรค์ เฉลิมเกียรตินอบน้อมอาภิวัน ฉลองควันมิ่งมงคลองค์นาคา สาธุดีพี่กายถวายเกียรติสีสนโทเทเวศปกเกศา น้ำพาไทยไหลหลังดังธารา ทานาคาสำแดงฤทธิ์ช่วยบรรเทา ทรงเมตตา